อ่ะ ตัดมาจังหวะนี้ครับ มาเบิ่ง เพิ่นพ่นต่อเลยบาดนี้ หลังจากที่ติดกระดาษแล้วเรียบร้อย นี่ โอ้ เอาจัดครับ รอบแรกเพิ่นก็สิโปรยไปซะก่อน โปรยๆ ครับ วิธีการพ่นสีเกาะเหล็กบิ๊กเบน
พ่นคือกันเบิด พ่นคือกันเบิด
พ่นคือกันเบิด บิ๊กหยังกะซ่าง จักเที่ยวนี่
สองเที่ยวครึ่ง
สองเที่ยวครึ่งครับ เอาแบบจัดเต็ม ไล่ไปเรื่อยๆ ครับ ไล่ไป ไล่ไป
ไปมักยาวก็พ่นไปเลยก็ได้ ผู้ใดมักสั้นก็พ่น
เออ ผ่ากันนั่นได้ไหม
ทีละอันก็ได้ บ่เป็นหยัง แล้วแต่
แล้วแต่มัก
นะ
อายุการใช้งานนี่ตัวสิดีกว่ากันบ่ตัวนี้
จัก สิฮู้คันนี้ล่ะ
ลองเบิ่งเนาะ อันนี้เฮ็ดเทียบ เฮ็ดเทียบระหว่างนกแก้วกับบิ๊กเบนนะครับ ว่าอายุการใช้งานตัวใดมันสิโดน ตัวใดมันสิดีกว่ากัน
เออ ปั่นกับปั่นคือกัน
ปั่นกับปั่นคือกัน
พ่นกับพ่นเที่ยวส่ำกัน
เออ ถ้าเบิ่งว่าตัวใดมันสิอยู่ได้ทนกว่ากันนะครับ เฮ็ดทดลอง เพื่อที่เฮาสิเอามาเปรียบเทียบกัน ระหว่างตัวนกแก้วกับบิ๊กเบนนะครับ สีเกาะเหล็กตัวใดมันสิอยู่ได้โดนนะครับ นี่
รถสภาพก็ส่ำกัน
เออ สภาพมันก็ส่ำกัน สูสีกัน บ่หนีกันหลาย
สองข้าง
สองข้าง นี่ นี่ ฝั่งนี้เป็นนกแก้ว ฝั่งนี้บิ๊กเบน ทดลองเลย นี่ อันนี้เที่ยวหนึ่งผ่านไป
นี่เขาเอิ้นเครื่องเที่ยว
เครื่องเที่ยววะนี่ โอ้ นี่เขาเอิ้นเครื่องเที่ยวแล้ววะ มันเขาเอิ้นเครื่องเที่ยว โปรย โปรยนี่เครื่องเที่ยว ถ้าอัดนี่จังสีเที่ยวสอง บ่ต้องย้านสีปลิวใส่รถตู้นะครับ เพราะว่ารถตู้มันก็เฮ็ดสีเบิดคันคือกัน
รถตู้กับรถจ้างสีนี่แหละ
รถอาจารย์มันคือเก่านี่แหละ เฮ็ดเบิดละอยู่นี่ เดี๋ยวสิดราม่ากันว่าพ่นสีเกาะเหล็กมันจะไปปลิวถืกรถตู้รถคัดสีอีก เขาสิว่าอีกละ บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ขัดให้เบิดซุคันนั่นล่ะ
ขัดซุคัน
นี่ อันนี้เที่ยวแรก
เที่ยวแรก
ที่แรกกันห้วยเกินเครื่องเที่ยว อัดเที่ยวแรกแล้วก็จั่งสิมาอัดเที่ยวสอง มันจะสิเป็นสองเที่ยวครึ่งบ่
แม่น
จั่งสิจบเกม
พ่นเที่ยวนี้พ่นอีกเที่ยวหนึ่ง
พ่นเที่ยวนี้แล้วก็พ่นอีกเที่ยวหนึ่งก็จบ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากสิเฮ็ดสี อยากให้อาจารย์มันเฮ็ด ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาก็มาคุยกันอยู่อู่ ราคามันก็เป็นราคากลางครับ คันเฮ็ดสีรอบนอกนะครับ อู่มันก็สิรับอยู่ 35,000 ถ้านอกในก็ 45,000 พร้อมลอกสี ถ้า 35,000 นี่ รอบนอก 35,000 ถ้าลอกสีก็สิเป็น 40,000 ครับ เพิ่มอีก 5,000 นะครับ ก็แล้วแต่มัก แล้วแต่ศรัทธาครับ มักหม่องใดก็เฮ็ดหม่องหั้นนะครับ บ่มีผิดบ่มีถูกนะครับ อยู่ที่การ อยู่ที่งานนะครับ ที่เฮ็ดไปว่าสิออกมาแบบใดนะครับ งานรื้อ งานประกอบ งานเคาะ งานสีนะครับ ลูกค้ารับรถไปแล้วสิพอใจส่ำใดนะครับ อันนี้เที่ยวแรกผ่านไปนะครับ
สีเบิด
สีเบิด
เติมสีก่อน
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเติมสีกันครับนี่ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเติมสี สีก็ต้องกรองนะครับนี่ มีแนวกรอง บ่ซั้นหาไม่มีฝุ่นมีหยัง ครับ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง นี่เที่ยวแรกมันก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าเที่ยวที่สองมันสิเข้มขึ้นกว่านี้ นี่ครับ อาจารย์ผู้นี้กับประสบการณ์หลายครับ เฮ็ดงานมาตั้งแต่พุ้นละ จบโรงเรียน ป.6 บ่ จบโรงเรียน ป.6 นะครับ เพิ่นก็เป็นช่างสีแล้ว ส่วนช่างศักดิ์ก็จบ ม.3 ก็เป็นช่างเคาะ ก็เอาส่ำนี้แหละครับ ช่างเฮาเรียนสูงเฮามา มันก็บ่อันนั้นหยังดอก เพราะว่าฐานะทางครอบครัวเฮาบ่มีเงินส่งเรียน อีกอย่างหนึ่งมันก็เฮาขี้คร้านนำแหน่ <laughs> ก็มาเป็นช่างตั๊ว นี่ งานฝีมือนะครับ พวกนี้มันหาโรงเรียนสอนยากเลยครับ นี่พ่นไปแล้วเรียบร้อย
สมัยตะกี้ฝึกเขาก็บ่บอกเด้
แม่น สมัยตะกี้ฝึกงานเพื่อเขาสิ มันบ่บอกดอกง่ายๆดอกแม่นบ่อ้าย
แม่นมันบ่บอก
บ่มีคลิปบ่มีวิดีโอให้เบิ่งเด้
วิธีบ่ได้บอก
ลูกพี่บ่ได้บอกแล้วแต่สิเรียนรู้เอาเอง
จำเอา
ผู้ใดความจำดีก็ได้หลาย ไผความจำบ่ดีก็บ่ได้ไผขี้คร้านก็บ่ได้ต้องอยู่ในความจำนำ แต่ซุมื้อนี้มีช่องทาง นะครับ ที่จะถ่ายทอดวิชาออกให้ รุ่นน้องรุ่นลูกนะครับได้เบิ่ง ได้ชมกันสำหรับ การเฮ็ดงานนะครับของช่างสี นะครับบ่ว่าจะเป็นงานเคาะงานสีการโป้การขัดนะครับ แต่จะมีเทคนิค นะครับขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจ เพื่อนนี่ก็ได้กำคันได้กำแล้วก็ หาบอกว่าครับนี่ อันนี้ก็สร้างสีกันนี่ กำข้อบ่ว่างเลย <laughs> เพราะมันกำข้องูสิง <laughs> นี่เที่ยวแรก ก็สิได้ประมาณนี้นะครับได้ทับอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้ครับพบพ้อกันวันอาทิตย์ที่เก่าครับ นี่ คันนี้ก็ของ อาจารย์ตีบเลยคันนี้รถตู้ออกก่อนปีใหม่คือกัน นะครับนี่ก็ออกก่อนปีใหม่นี่ก็ออกก่อนปีใหม่ โอ้หลาย บรรยากาศการพ่นสีสิประมาณนี้ นี่เห็นบ่มันสิ เดี๋ยวพ่นแล้วก็จังสิมาไล่เก็บห้อยนะครับ ห้อยบุบห้อยหยังก็สิไล่เคาะขึ้นใหม่ นะครับจะค่อยไล่โปก นะครับอันนี้รถของอาจารย์เฮาเอง
บ่มีเงินซื้อไปแดงนำเขา
เออ
เขาก็เอาจังซี่ล่ะ บ่ได้ใช้ เอาไปขี่กลับอุบล
บ้านเพิ่นก็อยู่จังหวัดอุบลเด้อครับ บ้านอาจารย์ตีบเฮาก็อยู่จังหวัดอุบลอำเภอเขืองใน บ้านท่าน้อยบ่
ท่าพระที่ท่าพระที่
เออบ้านท่าพระที่
แม่น
ว่าละควมซี่ไปจักหน่อยก็ฮอดบ้านท่าพระที่ครับบ้านเพิ่น อำเภอเขืองใน เดี๋ยวเพิ่นไปเติมสีเอ้า
ไปกันละ
เดี๋ยวเพิ่นไปเติมสีก่อน เดี๋ยวทาพ่นอีกรอบนึงครับ อ่ะนี่ก็เที่ยวที่สองครับบ้านนี้เที่ยวนี้แล้วก็สิแล้วแล้วล่ะบ้านนี้ สำหรับงานพ่น สีเกาะเหล็กบิ๊กเบน นะครับนี่ สี บิ๊กเบนเนี่ยก็สิมั่นใจเติมนึง
ไปแน่อยู่เด้
เออ ก็สิดีเนี่ยก็สิเป็นเกรดรองของนกแก้วเนาะแม่นบ่ แต่ก็สิมีหลายยี่ห้ออยู่ดอกแต่ผมก็บอกไปซื่อๆดอก ยี่ห้อ
บ่ฮู้หรอกว่าเป็นรองหรือบ่เป็นรองยังบ่ฮู้จัก
เออ
เฮาบ่เคยใส่
เออ ผู้ใดใส่
เฮาบ่เคยใส่นกแก้วใส่กันจักเทื่อ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเปรียบเทียบกันเลยว่า ฝั่งขวาตัวรถนี่นกแก้ว ฝั่งนี้บิ๊กเบน อายุการใช้งานมันสิโดนปานใด ผู้ใดเคยใช้ยี่ห้อใดก็คอมเมนต์บอกช่างศักดิ์นำนะครับ บ่ว่ากัน นี่ พ่นแล้วรอบนี้ก็สิพากันไปแล่นวาวเด้อครับนี่ <laughs> มื้อนี้ลมว่อยๆ ลมว่อยๆ ครับ วันอาทิตย์ หลังจากเฮ็ดงานแล้วเรียบร้อย ก็สิพากันไปแล่นวาว อาจารย์เฮานี่เพิ่นก็เฮ็ด เทิงเป็นช่าง เทิงมักแล่นวาว ไก่ตีเพิ่นก็มักเด้ครับนี่ แม่นบ่อ้าย
แม่น
ไก่ตีนี่ โอ้
ผู้ใดมีไก่ตีก็เอามาฝากแหน่
เออ เอฟซีช่างศักดิ์ผู้ใดมีไก่ตีก็เอามาฝากช่างตีบนี่ เอาตัวดีๆ เด็ดๆ เอามาฝากช่างตีบเฮานำนะครับ เพิ่นมักไก่ตีคือกัน ผู้ใดมี
คันเอารถมาเฮ็ดก็มีไก่ตีมาพร้อม แฮงสิเฮ็ดให้ดีกว่าเก่าอีก
ว่า เออ นั่นว่า ผู้ใดมักไก่ตีเอารถมาเฮ็ดนำเพิ่นนี่ เพิ่นสิเฮ็ดให้แบบคักเลย
คักเลย
เออ แต่ราคาก็ต้องไปคุยกับเจ้าของอู่ แต่งานนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้คักเลย
งานสิเอาให้เงียบๆ เลย
งานเอาให้เงียบๆ เลยแล้วว่ะ แต่ราคาก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของอู่นั่นล่ะ
แม่น
คันสิไปลดราคาบ่ได้เด้ สิเพิ่มไปลดบ่ได้เด้
บ่ได้
แต่เฮางานนี่เฮาสิเฮ็ดให้อย่างคักเลย เก็บทุกเม็ด เพิ่นก็เฮ็ดคักเบิดล่ะ เพิ่นก็เว้าหยอกซื่อๆ ทุกคัน เฮ็ดคักเบิด ลาวเฮ็ดงานดี ฝีมือดี
เฮ็ดบ่ดีแต่รถเจ้าของนี่ล่ะ
เออ
ฟ้าว
ฟ้าวเนาะ มันสิบ่ได้ขี่เนาะ มันสิบ่ได้ขี่ง่ายเลย อันนี้เพิ่นสิทาโป้ยามมื้อแลง กับวันอันหยุดแหน่ก็จะมาเฮ็ดแหน่ ยามมื้อแลงแหน่หั่นแหละ ยังสิแล้วง่าย เพราะว่างานเพิ่นหลาย เพราะว่างานเพิ่นหลาย นี่ เดี๋ยวสองเต็ม ลากยาวเลยแล้ววะ นี่ อยู่นี่บ่ สีก่อเหล็กบ่ได้ปลิวไปทางไหนเด้อครับ มันมีแต่รถเฮ็ดสี แล้วสิดราม่ากันนะครับ มีรถเฮ็ดสีอยู่นี่ บ่ต้องย้าน มันปลิวไปเฮาก็ขัดให้คือเก่าล่ะ บ่ได้ปล่อยออก
ผมเองดอก พุ่นน่ะ เหลืองๆ พุ่นก็แม่นพุ่น
นี่ก็แม่นรถเพิ่นน่ะ นี่ ปลิวมาเพิ่นก็ขัดคือเก่านะครับ ปลิวมาเราก็ขัดสีให้คือเก่า
ขัดเบิดคัน
ขัดเบิดคัน
บ่แม่นขัดคันเดียว ขัดทุกคันพร้อม
ขัดทุกคัน อย่าลืมเด้อ ผู้ใดมีไก่ตี เอามาฝากช่างตีเราแหน่ ตัวเด็ดๆ แล้ววะ ไก่ตีกับนกเขาบ่
ไก่ตีกับนกเขา
เออ นกเขา นกเขา อาจารย์เพิ่นก็มักต่อนกคือกันนะครับ เล่นฮอดอันแมงคามกัดกันพู้นแหละ <laughs> เล่นนี่ว่าแมงคามกัดกันนะ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> อ่ะ เรียบร้อยแล้ววะ
พอ
พอ แจ๋ว
แจ๋ว